สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inside Thai League ครับ รายการที่พาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวสุด Insight ของวงการฟุตบอลไทย อี พี นี้ครับเราจะพาทุกท่านไปติดตามแหล่งขายเสื้อฟุตบอลไทยกันครับ ไปกันที่อาริฟุตบอล ที่นี่คือศูนย์รวมของเสื้อแข่งฟุตบอลไทยลีกครับ มีหลากหลายสโมสรให้เลือก ไปดูกันว่าวงการฟุตบอลไทยปัจจุบันนี้ธุรกิจของการขายเสื้อเป็นอย่างไรกันบ้าง ผ่านคุณต่อณระนองครับ หัวหน้าส่วนงานสื่อสารการตลาดและภาพลักษณ์แบรนด์ของอาริฟุตบอล ไปติดตามเรื่องราวนี้กันได้ใน อี พี นี้กันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมต่อนารนองนะครับ ก็ปัจจุบันเป็นหัวหน้าทีมด้านการสื่อสารแล้วก็การประชาสัมพันธ์ของแบรนด์อาริฟุตบอลครับผม ก็ต้องบอกว่าคืออาริฟุตบอลเราเป็น retail ครับเป็นร้านค้าที่ขายอุปกรณ์กีฬาฟุตบอลแบบครบวงจรนะครับบางคนอาจจะคิดแค่ว่าอาริเรามีแค่รองเท้าฟุตบอลแต่ว่าเรามีอุปกรณ์ฟุตบอลทุกๆอย่างครับแน่นอนว่าการขายรองเท้าฟุตบอลเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเสื้อแข่งขันฟุตบอลเนี่ยเราก็มีครบครับไม่ว่าจะเป็นทั้งต่างประเทศหรือว่าในประเทศเองซึ่งเราเองก็เป็นร้านค้าที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าหลักของเราเนี่ยเป็นคนไทยเป็นแฟนบอลชาวไทยแน่นอนว่าเราก็ต้องมีเสื้อแข่งขันฟุตบอลของไทยลีกให้ได้มากที่สุดครับผมจริงๆเรามีมาเรื่อยๆนะครับอาลีเองเราปัจจุบันเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำเสื้อผ้าให้กับ Bangkok United นะครับเพราะฉะนั้นเรามีมามากกว่าสิบปีแล้วแต่ว่านอกจากที่เราจะขายเสื้อที่อาริเราทำเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเราเองก็ต้องการเป็นร้านค้าที่ขายอุปกรณ์กีฬาฟุตบอลแบบครบวงจรเพราะฉะนั้นเราอยากให้ลูกค้าเราเนี่ยมาถึงที่อาริเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าได้แบบ ครบถ้วนครับนอกจากแบงคอกแล้วเราก็มีแทบจะทุกทีมในเมืองไทยเลยครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับในตอนแรกเองที่เรานำเข้ามาก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าอาริฟุตบอลเรามีเสื้อแข่งขันของสโมสรฟุตบอลในทีมต่างๆแต่ว่าถ้าคุณได้มาอย่างที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสาขาวันแบงคอกถ้าเข้ามาเนี่ยได้มีโอกาสเห็นด้านหลังของผมตรงนี้เนี่ยเรามีแทบจะทุกทีมเลยนะครับผมอาริฟุตบอลเราเองก็มีช่องทางโซเชียลมีเดียครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่าปัจจุบัน TikTok นะครับเราก็พยายามที่จะโปรโมทสินค้าที่เราขายอยู่เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเสื้อแข่งขันฟุตบอลของทีมต่างๆเนี่ยเราก็ขายแทบจะครบทุกทีมอยู่แล้วนะครับเมื่อเรานำเข้ามาขายเนี่ยเราก็จะมีการโปรโมทผ่านช่องทางต่างๆที่เป็นโซเชียลมีเดียของทางอาริฟุตบอลของเราครับในไทยลีกเนี่ยเรามีสิบห้าทีมนะครับก็ขาดไปเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองจริงๆเราก็แทบจะครบส่วนในไทยลีกสองเราก็มีหลากหลายทีมนะครับชลบุรีอะไรต่างๆเราก็มีวางขายอยู่ใครเป็นแฟนบอลทีมไหนเข้ามาได้เลยนะครับนอกจากทีมฟุตบอลเราก็มีทีมฟุตซอลด้วยนะครับยังไงเข้ามาดูกันได้ เสื้อที่ขายดีที่สุดก็คงต้องยอมรับว่าเป็นทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือว่าเป็นทีมที่สามารถทำผลงานได้ดีไม่ว่าจะเป็นในสนามหรือว่าการตลาดของเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นแฟนบอลชาวไทยเนี่ยชื่นชอบเสื้อทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมากๆนะครับแต่ว่านอกเหนือจากแฟนบอลชาวไทยแล้วก็จริงๆก็มีแฟนบอลต่างชาติที่เข้ามาเลือกซื้อเสื้อบอลเราเยอะแยะนะครับก็อาจจะทุกๆทีมเนี่ยแต่ละคนเขาก็จะชอบสีสันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นทุกๆทีมก็จะขายดีในมุมของต่างชาติครับ แต่ละทีมเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น star หรือว่าดาวเด่นของแต่ละทีมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยกตัวอย่างเช่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็จะมีธีราทรบุญมาทันที่เป็น key man ของทางสโมสรรวมไปถึงทีมชาตินะครับเพราะฉะนั้นสกรีนธีราทรก็จะขายดีมากในเสื้อของบุรีรัมย์อย่างแบงคอกยูไนเต็ดก็จะเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่เป็น star หรือว่าใน บี จี ก็มีชนาธิปสรงกระสินธ์อย่างเงี้ยครับที่ใครเป็นดาวเด่นทีมไหนก็จะขายดีได้รับความนิยมในทีมนั้นๆครับผมว่าชนาธิปสรงกระสินธ์กับธีราทรบุญมาทันน่าจะเป็น เป็นชื่อที่แฟนบอลชาวไทยนิยมมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสองคนนี้ก็จะขายดีพอสมควรเลยฮะนอกจากทีมใหญ่ๆคือทีมเล็กเนี่ยเราก็มีสกรีนชื่อครบทุกทีมนะครับก็อย่าง ช่วงที่ผ่านมาเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นี่โอ้โหได้รับความนิยมจนเสื้อขายหมดจนต้องเราต้อง restock ใหม่ครับอย่างสกรีนชื่อเราก็จะมีจักรพันธ์พรใสหรือว่าอดิศักดิ์ไกรษรเองที่ก็ได้รับความนิยมขายดิบขายดีมากหรือว่าถ้าอย่างไทยลีกปัจจุบันมีดาวรุ่งอย่างเบนจามินเจมส์เดวิสอย่างเงี้ยที่อยู่กับอุทัยธานีนะครับก็เป็นชื่อที่ได้รับความนิยมแล้วก็แฟนๆชื่นชอบครับผม ผมว่าปัจจุบันเสื้อแต่ละทีมเนี่ยเขาก็มีการดีไซน์ที่ตามยุคสมัยมากขึ้นนะครับอย่างต่างประเทศเราเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าโอ้โหการดีไซน์เขาไปไกลมากซึ่งเสื้อฟุตบอลไทยเองก็ผมว่าไม่น้อยหน้านะคือถ้าใครได้มีโอกาสมาเห็นเนี่ยเสื้อฟุตบอลไทยหลายๆทีมนะครับได้รับการดีไซน์ที่แบบว่าทันสมัยมากๆเลยแล้วก็แต่ละทีมก็จะมีจุดเด่นของเขาคือสีอาจจะเป็นสีประจำสโมสรอยู่แล้วแต่ว่า ด้วยตัว detail หรือว่ารายละเอียดดีไซน์เนี่ยผมว่าแต่ละทีมทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมถ้าปีนี้ผมมีชอบก็ของอุทัยธานีนะครับเป็นทีมเรียกได้ว่าสีเหย้าเขาจะเป็นสีแดงดำแล้วก็ตัว detail ของเสื้อผ้าเขาจะใส่เอกลักษณ์เข้าไปในเนื้อผ้าผมผมค่อนข้างชอบนะหรือว่าอย่างมีตัวหนองบัวที่เป็นเหมือนสีดำครับเขาก็ใส่สีสันเข้าไปอ่ะผมผมว่าผมส่วนตัวผมค่อนข้างชอบสองตัวนี้ครับแต่ละจังหวัดเขาเขาก็จะจัดเต็มใส่เอกลักษณ์ใส่ลวดลายของเมืองเขาเข้ามาในทีมครับผมว่าเสื้อแข่งขันฟุตบอลในปัจจุบันเนี่ยมันได้รับความนิยมสูงนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนบอลเนี่ยเขาตื่นเต้นกับผลงานของทีมอยู่แล้วว่าฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าก่อนเริ่มต้นฤดูกาลก็จะมีการเปิดตัวเสื้อมา ความตื่นเต้นมันเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าโหปีนี้เสื้อแข่งขันของทีมที่ตัวเองเชียร์เนี่ยจะมาในลวดลายไหนบางทีแบบโอ้โห home away third จัดเต็มกันมาหรือว่าอย่างสโมสรที่เป็นตัวแทนจากประเทศไทยที่ไปแข่งขันในเวทีของ เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยเขาก็จะมีดีไซน์ที่เป็นแบบเอกลักษณ์ที่เอาไว้แข่งขันในรายการเฉพาะอันนั้นด้วยครับเพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่าแฟนบอลชาวไทยได้เห็นลวดลายเอกลักษณ์ในเสื้อแข่งขันของตัวเองแบบจัดเต็มเลยครับผม ถ้าใครได้ติดตามฟุตบอลมาอยู่แล้วเราอย่างแรกเลยคือเรื่องของดีไซน์เนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้วว่าณปัจจุบันสีสัน สวยงามเลยครับแต่ละทีมก็จะมีการดีไซน์ create อะไรต่างๆเข้าไปแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆคือเรื่องของเทคโนโลยีเสื้อผ้าครับปัจจุบันนี้หลายๆทีมเนี่ยดีไซน์ออกมาเพื่อให้นักฟุตบอลได้สวมใส่แล้วก็ลงเล่นแบบมีประสิทธิภาพสูงสุดครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับเวลาเตะบอลเนี่ยมันมีเหงื่อออกอะไรเงี้ยครับเมื่อก่อนนี้เสื้ออาจจะสะสมเหงื่อมีความหนักหรือว่าเนื้อผ้าในอดีตเนี่ยอาจจะเป็นมีความหนาใส่ลงเล่นอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยแต่ละทีมก็มีการพัฒนาในเรื่องดีไซน์แล้วก็เทคโนโลยีให้ดีมากขึ้นบางทีมนี่แบบโอ้ใส่ออกมาเล่นแบบเบาบางมากเลยหรือว่าใครเคยดูแบบ ไฮไลท์ฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีการคู่ต่อสู้ดึงเสื้อนี่ยืดออกมาก็ไม่มีขาดอะไรเงี้ยคือเพราะว่าเทคโนโลยีของแต่ละทีมเนี่ยมันถูกพัฒนามาไกลมากๆครับในปัจจุบัน อาริเองเรานี่ปัจจุบันเป็นแบรนด์ที่ทำเสื้อผ้ากับสโมสรฟุตบอลแบงคอกยูไนเต็ดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าด้วยราคานี่ค่อนข้างสูงน่าจะที่สุดในเมืองไทยปัจจุบันแล้วครับเพราะว่าเราก็ ค่อนข้างเน้นให้เทคโนโลยีเนี่ยจัดเต็มนะครับมีความเบาใส่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่า นักเตะทุกคนจะลงเล่นด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดที่เราออกแบบมานะครับรวมไปถึงแฟนบอลเนี่ยก็โอ้โหปัจจุบันชื่นชอบเสื้อฟุตบอลใส่ไปเป็นแฟชั่นใส่ไปออกกำลังกายเนี่ยเราก็อยากให้ทุกๆคนที่สวมใส่เสื้อของอาริเองเนี่ยเรียกว่าทำกิจกรรมที่ตัวเองชื่นชอบอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับผมก็ถือว่ามีความแตกต่างนะครับผมว่าเทคโนโลยีของ Great Player ก็จะมีการพัฒนาไปค่อนข้างไกลนะครับรวมไปถึงน้ำหนักนี่เบามากเลยนะครับถ้าใครได้มีโอกาสมาลองเอ่อสวมใส่มาสัมผัสนะครับลองดูว่า Great Player ของสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดนี่เบามากๆนะครับผม ก็ผมว่ามันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันมานะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยฟุตบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกอยู่แล้วนะครับคือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบในการเตะฟุตบอลนะครับแล้วก็เสื้อฟุตบอลเป็นเสื้อที่คนเล่นกีฬาต้องมีติดบ้านไว้แล้วก็ใส่นะครับแล้วในปัจจุบันยิ่งการดีไซน์ของเสื้อฟุตบอลเนี่ยมันถูกพัฒนามากขึ้นนะครับสวมใส่แล้วแบบมีสีสันมีดีไซน์ที่สวยงามเนี่ยผมก็ไม่แปลกใจนะครับที่หลายๆคนหยิบเสื้อฟุตบอลมาสวมใส่ไป ทำกิจกรรมต่างๆไปทำงานไปเดินห้างหรือว่าไปทำอะไรต่างๆก็คิดว่าด้วยความที่ดีไซน์มันถูกพัฒนามาสวยงามขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจครับที่คนจะเลือกหยิบมาใส่ไปเที่ยวครับผมคือก็ต้องยอมรับนะครับว่ายอดขายของเสื้อฟุตบอลเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับกระแสความนิยมของกีฬาฟุตบอลอ่ะอย่างเสื้อฟุตบอลไทยมันก็ขึ้นอยู่กับความนิยมของกระแสฟุตบอลไทยในบ้านเรา อย่างต่างประเทศนี่ผมแทบจะไม่ห่วงแล้วเพราะว่าแฟนบอลชาวไทยเนี่ยติดตามสโมสรฟุตบอลต่างประเทศค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็ คือทีมไหนผลงานดีนี่ขายดิบขายดีตลอดอย่างเสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ปัจจุบันขายดีมากนะครับเพราะว่าคือผลงานของแมนซิตี้ในช่วงหลังๆก็ถือว่าดีหรือว่าลิเวอร์พูลเองอย่างเงี้ยก็ขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็คือขึ้นอยู่กับผลงานของทีมนั้นๆซึ่ง อย่างเสื้อฟุตบอลไทยเองผมก็ก็หวังว่าแฟนบอลชาวไทยจะให้การสนับสนุนนะครับไม่ว่าคุณจะอยากจะไปดูที่สนามหรือว่าถ้าไม่สะดวกไปติดตามผ่านทางบ้านอย่างเงี้ยเมื่อกระแสฟุตบอลมันดีเนี่ยผมก็เชื่อว่ายอดขายของเสื้อฟุตบอลทีมนั้นๆมันก็จะเติบโตไปด้วยนะครับผมก็หวังว่าจะเห็นทุกๆคนร่วมกันสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยบ้านเราครับผมก็ฝากนะครับกับ แฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนนะครับอารีฟุตบอลของเราเนี่ยมีเสื้อแข่งขันฟุตบอลไทยลีกแทบจะครบทุกทีมเลยนะครับโดยเฉพาะสาขาวันแบงคอกนะครับใครเป็นแฟนบอลทีมไหนนะครับสามารถเข้ามา จับจองกันได้เลยนะครับหรือว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบฟุตบอลทีมนั้นแต่ว่าดีไซน์เขาอาจจะถูกใจคุณก็ได้นะครับยังไงลองเข้ามาดูก่อนนะครับคุณอาจจะได้ อย่างน้อยสักตัวสองตัวกลับบ้านไปอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากร้านอาริฟุตบอลไว้ในใจของทุกคนด้วยนะครับผม